ค่ะนะคะผู้ชมนะคะ ก็สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะงวด วันที่ 21 นะคะ ตรงกับวันศุกร์เราก็มาดูแนวทางกันต่องวดนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เข้า 78 นะคะ เต็มเต็มนะคะ สวัสดีค่ะนะคะนะผู้ชมนะคะ สรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะ รวมเซียนนะคะ คัดมาเน้นๆงวดวันที่ 21 นะคะ ตรงกับวันศุกร์ นะคะ วันที่ 21 วันที่ 21 นะคะ อาการ งวดที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมแอดมินก็สรุป หวยลาวนะคะ เด่น7รอง6นะคะ เขา78นะคะ งวดที่ผ่านมาวันที่19นะคะ ร่วมเซียนนะคะ งวดวันที่21นะคะงวด สูตรหวยลาวแอดมินก็จะคัดเอาที่39นะคะ39แล้วก็53นะคะ ออกมาเป็นตัวเด่นนะคะอันนี้คือสูตรหวยลาวนะคะ แล้วก็ของเซียนใบนะคะเซียนใบ ให้เด่น9รอง3นะคะ เด่น9รอง3นะคะ สูตรของพ่อเฮงนะคะ ของพ่อเฮงนะคะ สูตรของพ่อเฮงนะคะ เด่น0ก็เด่น6นะคะ แล้วก็65 63นะคะ สูตรหลัก10หลักหน่วยหลักหน่วย5และ3 2ตัวนะคะ งวดนี้ชุดน้อยตัวนะคะ ของเซียนไมเด่น6รอง0 6ชนกันนะคะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ แอดมินคัดมาอยู่ที่เด่นนะคะ เด่น3นะคะ เด่นรองนะคะ เด่น3รอง6นะคะ เขียนตัวใหญ่ๆกันนะมัน35ตัวกันนะคะ กัน36 นะคะชุดตัวเบิ้ลนะคะ งวดนี้แอดมินจะคัดมาที่หน่วย5นะคะ35และ65นะคะตัวเด่นสุดๆเลขชนกันไวที่สุดก็คือ39นะคะ3993 1ตัวนะคะ เด่น3นะคะรอง6นะคะ35 37นะคะ39นะคะ65 67 69ตัวกันนะคะ36 61เบิ้ล33และ66เด่น66นะคะแล้วก็035นะคะ แล้วก็โอ้ยตัวนี้เรื่องเก่า65นะคะผู้ชมเอาอีกหนึ่งตัวก่อนเนาะ เพื่อ นี่เป็นหวยออกบ่อยได้เก่า65นี่ หวยออกบ่อยวันศุกร์นะคะ ชุด3ตัวนะคะ ชุด3ตัว035965นะคะ ถ้าผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณนะคะชื่นชอบนะคะก็ตามแต่แอดมั่นใจในวันนี้ผู้ชมเด่น3รอง6นะคะ3 5 6 5นะคะเลขชนกันนะคะ37 67 39 69นะคะก็ขอให้ปังนะคะของซินเซียนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะขอให้โชคมีลาภนะคะเฮงๆนะคะ ปังกังนะคะในชุดสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะ